สวัสดีค่ะ น้องโบที่ปรึกษาการขายนิสสันรุ่งเจริญคาค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้น้องโบพามาชมนิสสัน Almera 1.0 Turbo ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น E ค่ะ ราคาเขานะคะจะอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ รหัสสี G42 ค่ะ รุ่นเขานะคะจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ สีบรอนซ์สีดำแล้วก็สีขาวมุกค่ะ ถ้าสีขาวมุกนะคะจะมีค่าสีที่เพิ่มขึ้นมาต่างหากนะคะ 7,000 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งรอบคันนั่นเองค่ะค่ะ ก็จะเป็นชุดแต่งของสปอตตี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีแดงนะคะ ส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นดำตัดแดงเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมาด้วยล้อ ขอบ 15 นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบล้อกระทะนั่นเองนะคะ สามารถถอดประกอบเข้าไปง่ายๆนะคะ ติดตั้งง่ายๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวน้องโบพามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานสเกิร์ตสีดำตัดด้วยสีแดงเหมือนกันนะคะ ค่ะ ภายใน เดิมๆเขาภายในนะคะ จะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังนั่นเองค่ะ เป็นแถมเหมือนกันนะคะ จะเป็นเบาะดำด้ายดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้า เลือกเป็นหุ้มฐานเกียร์ตัวนี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คอนโซลก็หุ้มด้วยนะคะ ชิ้นงานคอนโซลตรงนี้ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้าสั่งทำหุ้มด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแผงประตูข้างค่ะ สีดำค่ะ โอเค ค่ะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ทรงยกนั่นเองค่ะ ค่อนข้างที่จะสูงดูดีสปอร์ตสวยหรูทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาสัญลักษณ์ของ S Sporty นะคะ จะมาพร้อมกับท่อคู่ซ้ายขวานะคะ ค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจโปรโมชั่นดีๆ ที่นี่ที่เดียวค่ะ กับเซลโบนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0854620441 ได้นะคะ โทรเบอร์นี้นะคะติดตลอดแน่นอนค่ะ โทรปรึกษาเคสได้นะคะว่า อาชีพแบบนี้ จะสามารถยื่นไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมอะไรยังไงนะคะ ค่ะสำหรับ ทะเบียนจดทะเบียนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ลูกค้านะคะ ก็มีอย่างอื่นที่จ่ายเพิ่มเติมก็จะมีค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 บาทเท่านั้นค่ะที่จ่ายเพิ่ม ตัวนี้ก็ได้คืนมานะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อลูกค้าคืนป้ายแดงให้ทางบริษัทก็ได้รับเงินคืน 3,000 บาทเต็มจำนวนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ